คอนเซปต์ทุกเทปนั้นล้วนเชย
แข่งทุกครั้งลงเอยว่าแพ้ พลาดตั้งแต่ชุดเลยเก่าเก็บร้อยปี เพื่อนหมดจิตใจช่วยแก้ เพื่อนหมดใจช่วยแก้ปล่อยให้โบราณ
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนกลอนให้นางบ้าง เป็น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 กาบยานีสิบเอ็ดบ้าง
ก๊อฟอายุเท่าไหร่
อืม อืม
จะบอกให้หนึ่งล้านปี
เอ่อบ้านนางไฟไม่มีทุกวันนี้ต้มน้ำกิน ไฟฟ้าไม่มีใช้จะใช้ไฟกระเทาะหิน
กลับบ้านก็ไปกินแตงโมกับข้าวสวยเอ่ย
เปลี่ยนเป็นกลอนแปด
ได้ ผมยายกอล์ฟมีน้อยเท่าหยิบมือ
อืมแถมมือถือรุ่นก็เก่าเอาจากไหน
เห็นชุดนางแล้วร้องตกกระใจ
อุ้ยเส้นเลือดขอดนั้นใครให้นางมา แถมต้นขาก็ใหญ่กว่าต้นเสา
เออ ดูยิ้มเข้าเห็นฟันร้องไอ้หยา มาทำงานข้อเท้าไม่เอามา แม่อีบ้ารองเท้า เก่าจริงโวย
กูไม่อยากจะบอกมันให้ช้ำใจอ่ะมึงไปบอกมันให้รู้หนา
ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมเขาติมา
เออ ว่าต้นขาทำขายหน้าทั้งรายการ เออ มันใช้ได้
อาทีมพี่กอล์ฟยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะคะสำหรับแฮชแท็กทีมพี่กอล์ฟที่ตามเชียร์กันมานานนะคะ แล้วก็ขอบคุณหม่งมงชามะนาวด้วยถ่ายรูปสวยนะคะเทปนี้นะคะ
ค่ะ
พูดนิดเดียวเองแหมนานๆ
อะไรนะ
พูดน้อยเหมือนจะนะทุกวีคเลยอะ
เอาหนังสือพิมพ์มาอ่านนะจ้าจ้าสักข่าวก็ได้ปะ
เทยเที่ยวไทย